เนื่องจากสถานการณ์ COVID สิบเก้า ในปัจจุบันทำให้เรามีการใช้ชีวิตที่เรียกว่า New Normal ทำให้ห้างร้านต่างๆ หรือร้านค้า ร้านอาหาร ร้านทำผม หรือธุรกิจบริการต่างๆ มีความจำเป็นต้องมีการฆ่าเชื้อทุกวันและมีการฆ่าเชื้อที่บ่อยขึ้น วิธีเลือกซื้อสารฆ่าเชื้อให้ดูอยู่ สาม จุดหลักๆ จุดแรกให้ดูว่าผลิตภัณฑ์นั้นมีคำว่าฆ่าเชื้อหรือฆ่าเชื้อแบคทีเรีย หรือฆ่าเชื้อไวรัสนะครับ จุดที่สองให้ดูว่าสารฆ่าเชื้อนั้นมีสารออกฤทธิ์ตามที่ภาครัฐแนะนำหรือกระทรวงอนามัยโลกแนะนำหรือไม่ จุดที่สามให้ดูว่ามีตาอย.หรือสัญลักษณ์ของทางอย.หรือไม่ เพื่อเป็นการยืนยันว่าฉลากนั้นถูกต้องตามที่ระบุไว้ สารฆ่าเชื้อตัวแรกที่ผมจะมาพูดถึงก็คือ Bescon พี เอ นะครับ สารฆ่าเชื้อตัวนี้นิยมใช้ในมหาวิทยาลัย โรงพยาบาล และก็อาคารสำนักงานต่างๆ เนื่องจากว่าสารฆ่าเชื้อตัวนี้ไม่จำเป็นต้องผสมน้ำนะครับ สามารถใช้ได้เลย เทใส่ป๊อกกี้ใส่เครื่องพ่น แล้วก็พ่นทิ้งไว้ สามสิบ นาที แล้วก็ทำความสะอาดพื้นที่ คนก็สามารถเข้ามาทำงานต่อได้เลยทันทีนะครับ ดังนั้นสารฆ่าเชื้อตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้ดี สารฆ่าเชื้อตัวต่อไปที่ผมจะมาพูดถึงคือ Advanta เอ สี่หนึ่งห้า นะครับ สารฆ่าเชื้อตัวนี้นิยมใช้ในโรงพยาบาล โรงแรม บ้านเรือน อาคารสำนักงาน และที่อื่นๆนะครับ ซึ่ง Advanta เอ สี่หนึ่งห้า มีส่วนประกอบของอโมเนียมคลอไรด์ที่กระทรวงอนามัยโลกรองรับว่าสารตัวนี้เนี่ยสามารถกำจัดเชื้อ COVID สิบเก้า ได้ การใช้ Advanta เอ สี่หนึ่งห้า เราควรผสมน้ำตามอัตราส่วนตามหน้างานที่เราจำเป็นต้องใช้ เช่น ถ้าเราต้องการใช้แช่ผ้า หรือใช้แช่อุปกรณ์ต่างๆ เราควรผสมส่วนผสม หนึ่งต่อสองร้อยห้าสิบ นะครับ ก็คือ หนึ่ง ลิตรสามารถผสมน้ำได้ สองร้อยห้าสิบ ลิตรนะครับ ส่วนถ้าเกิดเราต้องการฉีดพ่นตามพื้นผิวทั่วไป เราสามารถผสม หนึ่งต่อร้อย นะครับ ส่วนถ้าเกิดต้องการพ่นฟุ้งในอากาศ หรือการพ่นด้วยเครื่องอบ ยู แอล วี เราสามารถใช้ Advanta หนึ่งต่อยี่สิบ นะครับ นั่นหมายถึงว่า หนึ่ง ลิตร ผสมน้ำได้ ยี่สิบ ลิตรนะครับ แล้วก็ดำเนินการพ่นได้เลยทันทีครับผม สารฆ่าเชื้อตัวสุดท้ายที่ผมจะมาพูดถึงนั้นคือ ยี่สิบสอง Multi-Cause Sensitizer นะครับ เป็นสารออกฤทธิ์จากบริษัท Ecolab ที่นิยมใช้อยู่ในอุตสาหกรรมอาหาร ห้องครัวต่างๆตามโรงแรมนะครับ ตามโรงเรียนโรงพยาบาลต่างๆนะครับ สารฆ่าเชื้อตัวนี้มีสารออกฤทธิ์แอมโมเนียมคลอไรด์ที่ได้รับการรับรองจากกระทรวงอนามัยโลกว่าสามารถฆ่าเชื้อ COVID สิบเก้า ได้จริง เราจะมาพูดถึงเรื่องของวิธีการผสมยาตัวนี้เพื่อใช้งานนะครับ สัดส่วนในการผสมสารฆ่าเชื้อตัวนี้นั้นอยู่ที่ สิบ ซีซี ต่อน้ำ หนึ่ง ลิตรนะครับ ตัวอย่างเช่น เครื่องพ่นของเราเนี่ยสามารถบรรจุน้ำได้ ห้า ลิตร เราก็ใส่สารฆ่าเชื้อตัวนี้ไป ห้าสิบ ซีซี นะครับ แล้วก็ทำการพ่นตามพื้นผิวต่างๆนะครับ หลังจากนั้นให้พักไว้ สิบ นาที เพื่อให้สารฆ่าเชื้อทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ พอทิ้งไว้แล้ว สิบ นาที เราสามารถทำความสะอาดพื้นผิวต่างๆได้เลยนะครับ สารฆ่าเชื้อในแต่ละตัวนั้นมีข้อควรระวังที่แตกต่างกัน ดังนั้นผู้ใช้ควรศึกษาฉลากก่อนใช้อย่างละเอียดนะครับ ผมหวังว่าวิดีโอที่ผมทำขึ้นมานี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านไม่มากก็น้อย และผมจะทำวิดีโอดีๆแบบนี้มาให้ทุกท่านเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ ขอบคุณมากครับ
ยูนิคอร์ เทรนนิ่งออนไลน์ มิติใหม่ของการเรียนรู้ สมัครคอร์สเรียนออนไลน์ได้แล้ววันนี้ที่ ยูนิคอร์กรุ๊ป ดอท คอม ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทุกช่องทางของ Unicore Training ออนไลน์